ก็สวัสดีลูกค้าครับผม สวัสดี FC จ่าจื้อเชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็วันนี้เรามาชมนากาโน่ครับ35แรงโฟวินครับ2เพลา ก็ อุปกรณ์2ชิ้นครับ ใบดันผาน5ครับ เราไปชมระบบไฮดรอลิก ไฮดรอลิกผานขึ้นปกติครับ น้ำมันขาดครับผม ก็ ยกหางขึ้น ระบบโฟเฟอร์ปกติครับของเหลวต้องไปดูเองครับผม ครับ ก็เปิดราคาที่ 75,000 ครับผม 75,000 ก็สนใจก็โทร 0611088533 ครับขอบคุณครับ